ขณะที่วันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ ก็ได้มีการจัดปฐมนิเทศและก็แถลงข่าวค่ะ โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย เพื่อให้ประชาชนและก็บัณฑิตจบใหม่นะคะ และกลุ่มนักศึกษามีงานทำในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนาสิริโชติรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ก็ได้เปิดโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัยให้กับผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการค่ะ ซึ่งก็ประกอบด้วยบัณฑิตจบใหม่ ห้าสิบ อัตรา นักศึกษา ยี่สิบห้า อัตรา และก็ประชาชนทั่วไป ยี่สิบห้า อัตรา ภายใต้มาตรการการแพร่ระบาดนะคะ เรื่องของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ซึ่งทางด้านของรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ ระบุว่าจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เห็นชอบให้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมดำเนินโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับเศรษฐกิจและสังคมนะคะ โดยมีมหาวิทยาลัยในพื้นที่จะเป็นหน่วยบูรณาการโครงการนะคะ และก็จ้างนักศึกษาบัณฑิตจบใหม่ และประชาชนทั่วไปในการที่จะฟื้นฟู และก็พัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจสังคมที่มีความครอบคลุมในประเด็นต่างๆ ตามปัญหาและความต้องการของชุมชนนั้นๆค่ะ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้รับมอบหมายให้ดำเนินโครงการดังกล่าวจำนวน ห้า พื้นที่ ประกอบด้วยตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ตำบลท่าหิน อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา ตำบลโคกม่วง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลาค่ะ ตำบลคลองหลา อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา ตำบลปางพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาก็ได้ดำเนินการเปิดรับสมัคร และคัดเลือกบุคคลเพื่อจ้างเหมาบริการภายใต้โครงการดังกล่าวเสร็จสิ้น วันนี้จึงเป็นการจัดปฐมนิเทศรายงานตัวค่ะ ในการทำความเข้าใจกับผู้เข้าร่วมโครงการ รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานโครงการต่างๆ ที่จะเผยแพร่สู่สาธารณชนต่อไปค่ะ